ไฮไฟว์กับฉลามขาว นักดำน้ำใจกล้าท้าความตาย หากคุณพบฉลามขนาดมหึมาว่ายน้ำเข้ามาหา คุณจะทำอย่างไร หนีหรือเปล่า แต่นั่นน่ะ ไม่ใช่วิธีของชายใจกล้ารายนี้ วิดีโอฉบับนี้แสดงให้เห็นภาพฉลามที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยถูกถ่ายได้ใต้น้ำ ผู้เชี่ยวชาญด้านฉลามมาริซิโอ โฮโยส พาดิล่าได้ออกจากกรงไปหาเจ้ายักษ์ที่ถูกเรียกว่า Deep Blue ซึ่งยาวถึง 6 เมตร ตามปกติฉลามขาวจะมีความยาวเฉลี่ยราว 4 เมตร ที่ก็ยังสูงกว่าความสูงเฉลี่ยของมนุษย์ราว 2 เท่า เจ้า Deep Blue ถูกพบเป็นครั้งแรกนอกชายฝั่งเกาะ Guadalupe ของเม็กซิโก ทีมงานได้ติดแท็กให้กับเจ้า Deep Blue ได้สำเร็จ และคาดว่ามันน่าจะมีอายุราว 50 ปี ทางทีมงานกล่าวว่าเจ้าฉลามตัวเนี้ยกำลังตั้งครรภ์ในช่วงที่ถูกถ่าย แปลว่ามันจะรู้สึกหิวโหยมากกว่าปกติ โชคดีจริงๆนะ ที่คุณมาริซิโอน่ะยังคงรักษามือและส่วนที่เหลือของร่างกายไว้ได้ เชื่อเขาเลยเนาะ